ทำไมความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมถึงทำให้มนุษย์อยู่รอด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับเราน่าจะสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับที่เป็นตัวเร่งให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้มนุษย์รอดจากโรคระบาดครับ เช่น นวัตกรรมชุดตรวจคัดกรองโควิดเชิงรุก รวดเร็วและแม่นยำ วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แอปพลิเคชันเช็คสุขภาพปอดด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว หรือนวัตกรรมหน้ากากกรองฝุ่นพิษกรองเชื้อโรค จะเห็นได้ว่าสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้เราอยู่รอดต่อไปได้ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต จึงอาจหนีไม่พ้นความคิดสร้างสรรค์ และสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์จึงเป็นสิ่งสำคัญลำดับแรก ๆ ครับ ที่องค์กรหรือบริษัทต่างๆ ควรให้ความสำคัญ และผลักดันในการติดอาวุธทางปัญญานี้ ให้กับพนักงานทุกคนในองค์กร เพราะท้ายที่สุดแล้ว หากพนักงานทุกคนทุกระดับ มีทักษะในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา โดยวิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ ซึ่งส่งผลโดยตรงครับในการเกิดนวัตกรรมใหม่ขององค์กร ทั้งในด้าน Product Process หรือ Service เมื่อทุกคนรู้ว่าทักษะนี้เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญ อย่าลืมรีบ upskill ทักษะนี้ของคุณโดยด่วน หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ